ไงวันนี้ฉันจะเล่นสนุกเกอร์ไม่มีใครเทียบฉันได้หรอกดูความแม่นของฉันนะ ไม่ลงหรอนี่ฉันยกโต๊ะสนุกเลยเป็นไงลงแล้ว <laughs> ฮิลูกนี้ฉันก็แม่นเหมือนกันนี่ฉันเอียงโต๊ะสนุกเกอร์เลยลงแล้วเย้ครั้งนี้แหละฟรานซิสก็แพ้ฉันไม่มีใครชนะฉันได้หรอกโอ้โหครั้งนี้เนี่ยคุณครูมิสทีเล่นกีฬาสนุกเกอร์นะครับแล้วก็ขี้โกงมากๆเลยมีการจับโต๊ะสนุกเกอร์แล้วเอียงลงด้วยนะเจอ item นะครับขอเก็บ item ก่อนเดี๋ยวเราเก็บอันนี้เสร็จนะครับเราก็ตรงไปที่ห้องเก็บของเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าห้องเก็บของมีอะไรให้เก็บบ้างนะครับเปิดประตูว่าแต่ทำไมห้องเก็บของเนี่ยครูมิสทีไม่ล็อกเลยเจอค้อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะใช้ค้อนอันนี้นะครับไปสะเดาะแม่กุญแจนะครับที่ล็อกประตูอยู่เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนก่อนดีกว่าเรามีบันไดอันนี้นะครับครูมิสทีอยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็งัดหน้าต่างอันนี้ไปเลยนะครับไม่ได้ล็อกอยู่แล้ววึบอันนี้มี item ไหมไม่มีนะครับเราเปิดประตูไปอีกห้องหนึ่งจึงมีอะไรให้แกล้งบ้างเนี่ยเขาบอกว่าค้นหาสิ่งของนะครับที่เกี่ยวกับโต๊ะสนุกนะครับเอาไว้แกล้งเดี๋ยวนะห้องนี้จึงห้องดนตรีมีอะไรไหมเอ่ยไม่มีนะครับเอ้ยเดี๋ยว เจอ item นะครับโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับตอนนี้เรามีอยู่3 item แล้วแต่ดูเหมือนว่าครูมิสทีจะอยู่ชั้นบนนะทุกคนฝั่งโน้นแน่นี่เดี๋ยวเราจะเป่าขลุ่ยนะครับ <laughs> โอ้เป่าได้ไหมเป่าไม่ได้นะครับเป่าขลุ่ยเรียกครูมิสทีมาไม่ได้เสียดายจริงๆทุกคนอ่ะงั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงไปชั้นล่างดีกว่าปล่อยให้ครูมิสทีเดินไปอย่างนั้นแหละลงมาชั้นล่างตรงนี้เดี๋ยวนะเราต้องหา item ตรงนี้ไม่มีมีแต่เค้กนะครับเราไปที่ห้องครัวดีกว่าเผื่อจะมีอะไรเปิดประตูเข้าไปจึงฟึบมีอะไรไหมเอ่ยปิดประตูก่อนดีกว่าเดี๋ยวครูมิสทีมา อันนี้มีซอสอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ นี่ไงเราต้องปลดล็อกกุญแจเรียบร้อยนะครับเปิดออกมาแล้วเดี๋ยวนะเราก็เดินอ้อมก็ได้ดิแต่ไม่เป็นไรครับปลดล็อกไว้ก่อน ตรงนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะ งู เราต้องล่องูเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางูใส่ในนี้นี่เองทุกคนแป๊บหนึ่งนะงูจะฉกเราไว้เนี่ยเฮ้ยจะ ค่อยๆเขาบอกว่าให้เราวางตะกร้าเหรอเพื่อเก็บงูนะครับงาชีวิตจริงเรากลัวงูมากต่อไปเขาก็บอกว่าให้เล่นฟรุตนะครับโอเคจะเล่นได้ไหมเนี่ยลองกดดูนะครับต้องไปใกล้ๆหรือเปล่า ลองงูมาเนี่ยนะ เงี้ยเจ้างูเอ๋ยจงเข้าไปในตะกร้าเวิร์บเข้ามาเรียบร้อย <laughs> ในชีวิตจริงฉันจะไม่ทำอย่างนี้เด็ดขาดเลย <laughs> โอ้ไม่ไหวนะครับกับงูจริงๆมันจะหลุดออกจากตะกร้าไว้เนี่ยครูมิสทีครับต่อตอปิโดมีของมาฝากนี่เป็นผลไม้ที่แบบว่าอร่อยมากๆ <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองว่าแต่ทำไมข้าวเหนียวมะม่วงมันดิ้นได้ล่ะว่าแต่เราจะ freeze เจ้านี่ยังไงเนี่ยเจ้างูเอ๋ยเปิดประตูมันตรงนี้แล้วก็กินน้ำบ่อไหน <laughs> นั่นไม่ใช่นะครับนั่นมันแม่งูเอ๋ยมาที่ห้องน้ำของคุณครูมิสทีบ้างโอ้ตกใจหน้าตัวเองเจอ item แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ freeze งูเลยนะครับงูอยู่เฉยๆนะขอ freeze หน่อยเดือดเจืดเจืดเรียบร้อยนะครับเราก็จับงูแล้วโอ้โหน่ากลัวสุดๆไปเลยดูสิเหมือนงูของเล่นมาทุกคนอ๋อภารกิจบอกว่าให้ไปวางที่โต๊ะสนุกนะครับก็คืออันนี้เป็นไม้สนุกนั่นเองไม้สนุกงูเนี่ยนะมาดูกันนะครับว่าครูมิสทีเนี่ยใช้ไม้สนุกงูจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวนะโต๊ะสนุกอยู่ห้องไหนห้องนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่ห้องนี้ล่ะเปิดเข้ามาห้องนี้นะครับห้องเล่นเกมแล้วก็มีโต๊ะสนุกด้วยแล้วเราก็เปลี่ยนไม้นะครับเอาไม้งูไปแทนเลยครูมิสทีตอนนี้ครูมิสทีอยู่ชั้นล่างแล้วตอนนี้ก็แค่รอครูมิสทีมาเล่นโต๊ะสนุกนะครับมาเล่นสนุกเกอร์นั่นเองได้เวลาโชว์สนุกเกอร์ขั้นเทพแล้วเอ๊ะไม้ฉันหายไปไหนเนี่ยเงี้ย แล้วไป นี่มันงูนี่นะไปนะมาบ้านฉันได้ไงไปชิว อย่ามากัดหัวฉันเลยฉันเพิ่งไปทำซาลอนมาอย่าแฟรนซิสแกหายหัวไปไหนเนี่ยเฮ้ยพักผ่อนดีกว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้ววันนี้วันเอ๊ะแฟรนซิสทำอะไรน่ะนี่ยังตัดหญ้าตัดไม้อะไรไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยฮะฉันบอกให้รดน้ำตั้งแต่แรกทำไมไม่รด
ทำอยู่คุณครูมิสที
นี่ถ้าไม่รีบทำให้เสร็จภายในวันนี้ไม่ต้องมากินข้าวเลยนะเอาละครับตอนนี้ครูมิสทีได้วีนแฟรนซิสอีกแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแกล้งคุณครูมิสทีนะครับภารกิจเขาบอกว่าหาเตารับไฟฟ้าเหรอ เพื่อขยายเหรอเดี๋ยวนะตรงนี้มีหรือเปล่าในห้องเก็บของ มันไม่น่าจะเจอง่ายๆขนาดนั้นนะทุกคนแสดงว่าเราต้องไปหา เริ่มหยิบอุปกรณ์ hammer ก่อนนะครับหรือค้อนนั่นเองเป็นอุปกรณ์สำคัญเลยนะครับเอาไว้ปลดล็อกประตูได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น2ก่อนนะครับมีบันไดอันนี้ทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าครูมิสทีไม่ยอมเก็บบันไดอันนี้นะครับโอเคเข้ามาห้องนี้นะครับมีอุปกรณ์อะไรไหมเอ่ยเจอเต้าเสียบรับไฟฟ้านะครับเราเก็บมาก่อนภารกิจใหม่ขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าให้วางข้างนอกห้องซาวน่านะครับแสดงว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับงั้นเราก็ต้องไปด้านนอกสินะแต่ว่าด้านนอกครูมิสทีเดินเล่นอยู่ตรงสระน้ำนะทุกคนเราต้องหาวิธีล่อมาหรือเปล่าหรือว่ารอครูมิสทีเดินมาก่อนอะเดี๋ยวเราเดินไปจึ๊บๆค่อยๆล่อมานะครับมาแล้วครูมิสที ครูมิสทีอยู่ชั้นบนแล้วนะครับตอนนี้เอ๊ะตรงนี้มีกับดักด้วยนะครับขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็อย่าลืมปลดล็อกกุญแจตรงนี้ด้วยนะครับเปิดเรียบร้อยมุ่งหน้าไปที่ห้องซาวน่านะครับ เจอแล้วนี่ไงห้องซาวน่าของคุณครูมิสทีนะครับแล้วเราก็วางปลั๊กไฟไว้ตรงนี้นะครับเขาบอกให้วางด้านนอกเสียบไปเลยภารกิจใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเขาบอกว่าให้ค้นหาบางอย่างนะครับที่ทำให้ช็อตคุณครูมิสทีได้เดี๋ยวนะในห้องครัวน่าจะมีอยู่ลองดูรอบๆนะครับอันนี้ใช้ได้ไหมเครื่องปิ้งขนมปังนะครับเห็นแล้วหิวขนมปังเลยทันทีแล้วก็ทาเนยด้วยนะไงตรงโต๊ะมีของกินพอดีเลยหิวพอดีเลยทุกคนแต่ว่านะเอ๊ะเดี๋ยวนะมันไม่ใช่ขนมปังนี่นามันคือมะนาวเอาไปปั่นหน่อยดีกว่าทุกคนเฟิบนี่ครับก็อยู่ในภารกิจด้วยตึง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 โอ้โหเครื่องแรงมากๆเรียบร้อยนะครับได้มะนาวปั่นมาแล้วนะครับ1แก้วแต่ว่าเราต้องเอาเครื่องไปวางก่อนนะครับเครื่องปิ้งขนมปังที่ไม่มีขนมปังนะครับ <laughs> โอ้โห พูดแล้วหิว วางตรงวางใกล้ๆน้ำเลยนะนี่แล้วคุณครูมิสทีเดินมาเสร็จแน่ๆทุกคนฟืบแล้วก็ฝากไว้กับทุกคนด้วยนะอย่าไปทำตามนะเพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยฝากผู้ปกครองด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงจากต่อตอปิโดนะโอเคเรามาเล่นเกมครูมิสทีกันต่อเลยภารกิจต่อมาขึ้นมาแล้วนะครับเขาบอกว่าให้ไปหาเจลว่านหางจระเข้นะครับแสดงว่าก็ต้องอยู่แถวแถวห้องเก็บของหรือไม่ก็ห้องน้ำเหรอน่าจะชั้นบนนะครับเพราะว่าครูมิสทีแต่งหน้าต้องอยู่ชั้นบนแน่ๆห้องน้ำห้องน้ำห้องนี้เปล่าไม่ใช่นะครับห้องน้ำน่าจะห้องสุดท้ายอันนี้ เปิดประตูเข้าไปเลยเจอแล้วห้องน้ำนะครับแล้วก็เจลว่านหางจระเข้ได้เวลาผสมสูตรใหม่ให้ครูมิสทีแล้วดิใส่เข้าไปเลยบึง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 แล้วก็ปิดฝานะครับ <laughs> ฮ่าหลังจากนี้เนี่ยก็รอดูครูมิสทีได้เลยไม่ได้เรื่องเลยเจ้าแฟรนซิสต้องให้ฉันทำเองเอ๊ะว่าแต่ทำไมน้ำไม่ไหลเนี่ยแฟรนซิสจ่ายค่าน้ำหรือยังเนี่ยฮะ
ฉันก็จ่ายไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยว
อะไรแฟรนซิส เอ๊ะ อะไรเนี่ยทำไมมันช็อตอย่างนี้เนี่ยแฟรนซิส
โอ้ครูวิธีไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเธอยา
แฟรนซิสมันทำไมมันแสบขนาดนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ดา
เออ